04432 ออกแบบนี้ก็บ่ถืกดอกพี่น้องเอ้ย เหงื่อบ่ออก คือสิบ่ได้ดอกเงินเฮา ว่ากันใหม่ 16 พฤศจิกาพุ้นละ ก่อนปีใหม่ จั่งใดก็สิพยายามหาเงินให้พี่น้องใช้ให้ได้ สู้ๆ เนาะพี่น้องเฮา ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อ อาจารย์ก็จักสิสู้จั่งใดดอก แต่ว่าก็ถ้าพี่น้องเป็นกำลังใจก็สู้คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เนาะ แปลเอาเด้อ ผู้ใดอันฟังภาษาอีสานบ่ออก ก็สู้ๆ นะครับทุกคน อาจารย์ก็ไม่รู้จะสู้ยังไงเนาะ แต่ถ้ามีคนให้กำลังใจก็สู้เหมือนเดิม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ตามอยู่ ผมว่า 16 พ.ย. เนี่ยนะครับ ผมว่าเด่นที่ 5 นาที 5 นาทีนะ แล้วเวลาที่ผมชอบที่สุดก็คือ 54 นาที ชอบที่สุดตัวเดียวเลยก็คือ 54 นาทีนะครับ ครับพี่สุนทร แล้วก็มี 57 นาที 47 นาที แล้วก็ 59 นาที จะมีอยู่สี่เวลาที่ผมชอบ มันน่าจะเหงาค่ะ อ๋อ <laughs> ผ่านแล้วผ่านไปนะครับ ทุกคนเข้าใจไหมที่ผมพูดเมื่อกี้ เห็นไหม เห็นแล้วเนาะ ผมขอพูดเรื่อง 16 พ.ย. ต่อเนาะ ทุกคน อันทักมาด่าผมก่อนในแชทครับ อันไอ้บอยอุบล แล้วป่วงวะเนี่ย บ่ต้องมาด่าผมดอก ขี่รถมาหาโลด ผมสินั่งให้เจ้าตีรถนี่ <laughs> อ่ะ เว้าเรื่อง 16 พ.ย. ต่อนะครับ ขอสวัสดีพี่ๆ ทุกคนที่เคาะจอเคาะใจด้วยนะครับ 16 พ.ย. นี่ผมจะพูดเป็นใบ้ๆ นะ ให้พี่ๆ ฟังใจความแล้วก็สรุปเอา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย พี่นาบอกว่า <laughs> ใช่ไหมพี่นา เนาะ ของเรานี่ไม่เข้าก็คือไม่เข้าเนาะพี่นา ผมอย่าพิมพ์ตัวเลขเด้อ อยากดูพญานาคองค์สีขาวค่ะ เดี๋ยวผมเอาให้พาชม แล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดเรื่อง อ๋อ ช่องจริงไหม ช่องจริงครับ ฝากติดตามเลย เดี๋ยวผมจะพูดเรื่อง 16 พ.ย. พร้อมกันเลย เคาะจอเคาะใจด้วย อันนี้เป็นองค์ปู่องค์ดำนะครับ ใส่กระสุนล่อแล้ว <laughs> ฟังเสียงกันอาจจะฮู้นะครับ <laughs> ว่าเสียงหยัง <laughs> มาโลด อยู่ผู้เดียวกะมาโลดเด้อพี่น้อง เตรียมพร้อมทุกเวลาคือกัน <laughs> มาช้าแต่มานะ ใช่ค่ะ คนจริงต้องอย่างนี้ งวดนี้เราไม่เข้านะครับ เรายอมรับอย่างโดยดีนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นองค์ปู่องค์ดำนะครับ แสนสิริจันทานคราชนะครับ น้องก็จะมีผลไม้นะครับที่เขา ผมเอามาแก้บนเอง ส่วนองค์นู้นนะครับ จะเป็นองค์ย่ามณีจันทา เหมือนจริงมากค่ะ เหมือนกันค่ะ ทักส่วนตัวมาด่าเป็นชุดค่ะ ใช่ไหมครับแม่หมอ อ๋อ ผมโดนประจำเลยแม่ อย่าไปให้มันด่าไปเลยแม่ <laughs> เราค่อยฟ้องมัน นะครับ อันนี้เป็นองค์ย่านะครับ มณีจันทา อ่ะ ฟังนะ ชื่อย่าจะยาวนิดนึง มณีจันทา วิชุลามณี นฤมาสเทวี มณีจันทามนตา มนตาหาย เอาใหม่ มณีจันทามนตา วิชุลามณี นฤมาสเทวีนะครับ อาจารย์เชื่อไหม ทีนี้จะกลับมาดังอีกครั้งเร็วๆนี้ เชื่อและศรัทธา ใครเคยมาที่สำนักอาจารย์บ้าง มีใครเคยมาไหมครับ สู้ๆเด้อ มณีจันทามนตาวิชุลามณีนฤมาสเทวี แล้วก็มีลูกแก้วพญานาค แล้วก็สร้อยไข่มุกที่ตอนนั้นแบบย่าอยากได้ นำมาถวายใหม่นะครับ เดี๋ยวใครอยากได้ก็ค่อยบอกย่าว่า ถ้าสำเร็จก็จะเอาสร้อยไข่มุกมาให้ย่าอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ มีลูกๆด้วย ลูกๆ ฝั่งนู้นก็จะมีลูกๆนะครับ อันนี้เป็นองค์ปู่องค์ดำ ต้นไม้นี่ลูกศิษย์นะครับ เอามาวางนะครับเนาะ เอามาวางรอบองค์ปู่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นปู่อนันตะพระนางอุสานะครับ นู่นรูปปั้นใหญ่ก็จะเป็นท้าววิรูปักโขนะครับ ตรงนี้ก็เป็นองค์ปู่เวสสุวรรณนะ ปู่เวสสุวรรณนะครับเนาะ สาธุขอพรเอาเด้อเนี่ย ผมนำดอกกุหลาบมา อ่ะ สาธุเอาเด้อ เดี๋ยวองค์ปู่องค์ย่าก็ช่วยค่ะ กราบสาธุค่ะ ยังบ่เคยจ้า พี่ลุงบอกเคยจ้า พี่ลุงบอกคันเคยมาติ โอ้ยเนาะ อยากหัวเลย <laughs> พี่ปุ้มสาธุครับ ใครดูถูกอาจารย์เดี๋ยวจะเจอฤทธิ์หอกอนันตเศรษฐ์เด้อนะครับ สาธุครับเนี่ย ปู่ผม เดี๋ยวให้ปู่เวทเอากระบองพ่วงเลยนะครับ แล้วก็เนี่ย ผมถวายหอกองค์ปู่ไป จำได้ไหม ที่ได้ถวายหอกทุกคนจำกุ้งเน่า 91 ได้บ่พี่น้อง ที่เราได้ถวายหอกเลย หอกอนันตเศรษฐ์เนี่ย หอกอนันตเศรษฐ์นี่ก็คือเป็นอาวุธประจำกายคู่บารมีขององค์ปู่องค์ดำที่องค์ปู่อนันตนาคราชมอบให้ท่าน แล้วงวดที่ออกกุ้งเน่า 91 นะ ผมก็บนปู่ว่าถ้าปู่อยากได้หอก ก็ขอให้มากุ้งเน่า 91 นะครับ ออกกุ้งเน่า 91 รอบนั้น ทั่วประเทศได้กันทุกคนนะครับ นั่นแหละผมก็เลยได้เป็นที่มาของหอกอนันตเศรษฐ์ แล้วช่วงนั้นนะครับ ไม่พลาดเลย และที่ดังอีกงวดหนึ่งก็คือ 17 มกรา จำได้ไหม 979 โห งวดนั้นทั่วประเทศครับ ไม่มีใครไม่รู้จักอาจารย์นอตตี้ครับ 979 ผมคือแม่นมากเลยช่วงนั้น แม่นสุดๆเนี่ย ที่นอนลูกน้องนี่ผลไม้จะกองเต็มเลย ผมชอบมานอนเล่นตรงนี้ทุกคนดู บรรยากาศโคตรดี ผมกลัวงูผมก็นอนขึ้นสูงๆหน่อยครับ ผมจะชอบเอาเปลเอาอะไรมานอนเล่นนี่ นั่งเล่นกันตรงนี้มันเงียบสงบดี ผมชอบอยู่สำนัก แต่บรรยากาศวันนี้ไม่หนาวเลยนะครับ ตอนนั้นแบบ โอ้โห เต็มๆอ่ะทุกคนแบบ 979 แล้วมาดังอีกก็คือ 8 8 นี่โดนด่าครับทุกคน <laughs> ดังมากเหมือนกัน แต่ว่าโดนด่าเพราะมันไม่มา มันโดนฝันไม่ดี เอามา เดี๋ยวพูดเรื่อง 16 พ.ย. กันต่อนะครับ จะพูดเป็นใบ้ๆ เอา แล้วก็จับใจความเอาเด้อ โพดโพคักกุ้งเน่า อ่ะ ผมถามมาหนึ่งว่าใครเคยได้กุ้งเน่ากับอาจารย์บ้าง กาฬสินธุ์ค่ะ ของผมนะครับ ตำหนักผมอยู่อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เราถ้าจะค้นโล GPS ก็อยู่ในตำหนักปู่ใหญ่ อ.น๊อต เราพิมพ์อย่างเงี้ยมันจะขึ้นเลย มันจะขึ้นเลยนะครับ อยู่กาฬสินธุ์ อยู่อำเภอนามนนะครับ พี่น้องผู้ใดอยากมาไหว้ปู่นะครับ แล้วก็ 3 มกราเราไหว้ครูนะครับ จะเล่าเรื่อง 16 พ.ย. ใครที่ฟังไม่ทันนะครับ อาจารย์จะพูดแล้วก็ฟังแล้วก็แปลเอานะครับเนาะ อจะพูดเป็นคำว่านาทีนะครับ นาที โดย 16 พ.ย. เนี่ยอาจารย์จะชอบเวลาที่ 5 นาทีนะครับ ขอบคุณพี่ปิยานะครับ ส่งหัวใจให้นะครับ ขอบคุณครับ อาจารย์จะชอบที่ 5 นาที 5 นาทีที่ผมชอบ โดยเฉพาะ 54 นาที มันจะมีอยู่ 4 เวลา 54 นาที 57 นาที 47 นาที 59 นาที ฟังทันไหม เอาใหม่ 54 นาที 57 นาที 47 นาที 59 นาที 54 57 นาที 54 นาที 57 นาที 47 นาที แล้วก็ 59 นาที แล้วก็ทีนี้เวลายาวๆ นะครับ 547 นาทีกับ 549 นาที 547 นาทีกับ 549 นาที เข้าใจไหม ทันเนาะ ชอบสุดก็คือตัวแรกนั่นแหละคือ 54 นาที ทุกคนรับทราบ เดี๋ยวผมเอาของขวัญก่อนพี่น้อง 30 กว่านาที ผมเซาอ่านเมนต์กันเด้อ เข้าใจไหม ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจนะครับ <laughs> ขอบคุณหัวใจที่ส่งให้นะครับ ป้า ใครส่งหัวใจให้ 188 ดวงเนี่ย